เจ้าหน่อยมาหน้าหน่อยปีหน้านี่ก็ต้องเอาไปฝากเขาโรงเรียนแล้วสามขวบเอาไปโรงเรียนพี่น้องค่ะ อืม มีพี่น้อง เอฟ ซี มาบอกให้เอาน้องเอาน้องมานาคือมันเว้าในมือน่ะเนาะมันก็มีมีอยู่คอมเมนต์คนหนึ่งที่ออกมาเว้า เออ คุณคิดได้ยังไงในการที่เขาแนะนำให้คุณเอาลูกคุณไปโรงเรียนคุณคิดว่าอะไรนะมันคือมันว่าว่าคนที่เขาเอาลูกเขาไปโรงเรียนน่ะคือเขาแบบบ่มีเวลาเวลาเบิ่งลูกเฮานะคือเขามีเวลาเบิ่งลูกเขาเต็มที่อยู่แล้ว คือคนที่เพิ่นเฮ็ดงานบริษัทนะพี่น้องที่มันเว้านะอธิบายไปมื้อนั้นนะ คือคนที่เขาทำงานบริษัท แล้วลูกเขากลับไปฝากไว้อยู่เนอร์เซอรี่นะโรงเรียนนะโรงเรียนเด็กอ่อนนะพี่น้องค่ะอืม บัดนี้พอมาเว้าให้มันว่าอย่างก่อนในการที่เขาแนะนำคือเขาอยากให้ลูกคุณนะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเออให้แบบเรียนรู้เร็วอะไรทำนองนี้นะพี่น้องเออ แต่สำหรับมนน่ะนะเมื่อก่อนเรา เฮาเฮียงคนบ้านนอกเฮาคิดแต่สำนั่นแหละ เออพ่อแม่เขาเลี้ยงมาแบบเฮายังบ่ฮู้เลยแต่น้อยๆนะ เราไม่จำเป็นต้องให้ลูกเราพัฒนาการเร็วเหมือนคนอื่นเขาเราไม่จำเป็นต้องเลี้ยงลูกแข่งกับคนอื่นขอแต่ลูกเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ก็พอส่วนสมองเขาเขาจะไปยังไงมันก็เรื่องของเขานั่นแหละ เขากับมิจะหาอาหารดีๆให้เขากินเอออันไหนที่มันมีประโยชน์ต่อลูกเขาก็ให้ลูกเขากินถ้าลูกเขาบ่กินเขาก็บ่สามารถที่จะไปฟื้นให้ลูกเขากินได้ เนาะค่ะเนาะมานาน้อยจะเป็นเด็กที่กินยากพี่น้องค่ะอืม เราโมจำเป็นต้องเสี่ยงให้ลูกเขาเนี่ยโอ้ยต้องเก่งแบบพัฒนาการแบบเด็กสองขวบนี่ต้องให้สามารถพูดภาษาอังกฤษได้พูดภาษาจีนได้ สามารถที่แบบเรียนรู้อะไรได้หลายๆอย่าง บังคับเขาเกินไปมันก็บดีเด็กหน่อยเราก็ต้องปล่อยไปตามพัฒนาการของเขา อืมพอเขาพูดได้เราก็สอนเอาอันนี้คืออันนี้นะอันนี้คืออันนี้นะเออ แต่ข่อยเนี่ยสาพี่น้องข่อยก็ยังบ่ฮู้ว่าตอนข่อยน้อยๆข่อยเว้าได้จักขวบข่อยก็บ่ฮู้คือกันพี่น้อง เออ
ก้อนซ่อนคักแต่ว่า มานะ นี่จักทำตากินนี่ยังพี่น้องมึงเนี่ย อืมเบิ่งคลิปพอกินดูไรจะว่าเพิ่นเพิ่นลึงพี่น้องมันทำตา อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า แล้วแต่อารมณ์